สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Hannan Jteh นะคะวันนี้เราจะมาดูวิธี
วิธีปลูกต้นไม้นะคะ
ปลูกต้นสับปะรดสี โอเค ไปดูกันเลย
นี่นะคะ
นี่มันแตกหน่อเลยนะคะนี่คือต้นสับปะรดสีที่แตกหน่อเลยนะคะ
ใหญ่มากนี่อันนี้เนี่ย
นี่
ใหญ่มาก นี่ซูมให้ดูเลย นี่
นี่อันนี้ตัดออกมาแล้ว
อันใหญ่มากใหญ่มาก
ขั้นตอนแรกนะคะ
เนี่ย
เราก็ต้องเตรียมกระถางนะคะ
ใช่ค่ะ
กระถางเรามาดูกระถาง
กระถางของเรานะคะ
นี่นะคะกระถางของเราค่ะ
ต้นไม้ของเราเราต้องเลือกให้เหมาะกับต้นไม้ของเรา
นี่นะคะ มันก็จะมีแบบนี้ สองอัน
นี่สามแบบนะคะ
นี่ นี่ นี่แล้วก็อันนี้ออกก่อนเนี่ย มีสามแบบ
สามแบบนะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็มี
นี่สามแบบ
กากมะพร้าวนะคะ
กากมะพร้าวจุเปิดดูเลย นี่
นี่
กากมะพร้าว
เป็นแบบนี้เลยตักขึ้นมาให้
นี่ตักขึ้นมาให้ดูเลย
นี่โอเค
แล้วก็
แล้วก็ มีต้นไม้ที่ต้องการนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีต้นเล็กๆด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะมีต้นเล็กด้วย จิ๋วจิ๋ว
สวยไหมเลยโอเค
สวย
จะไม่ใส่ดินนะคะ
เราก็จะมาดูวิธีการ
นี่ไปดูกัน
หั่น
นี่เป็นต้นใหญ่มากเลยนะคะที่มันแตกออกมา
เปลี่ยนต้นสับปะรดกันนะคะ
นี่มีสองต้นนะคะ
นี่ ตรงนี้ก็มีนี่
แล้วก็นี่ก็มีสองต้นนะคะที่จริงมันมีสามต้นนะคะตัดออกเป็น ต้นนี้ไปแล้วนะคะ เป็นต้นนี้แล้วนะคะ
ใช่ นี่ สวยมากนะ สวยมากจริง
อันนี้ก็แตกเลยนะคะหลายต้นมากเลย
นี่ไงนี่
มีหญ้าด้วย
นี่ไง
หญ้าออกก่อน
ก็คือ ต้นที่เราจะหั่น
หญ้าออกก่อนนะคะ
สองต้น แล้วก็ มาด้านนี้ด้วย มันไม่มีแล้ว
ออกไม่ได้
นี่นะคะมีสองต้น
กากมะพร้าวลงไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เอาตามเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพูดยังไง
นี่นะคะเราก็เริ่ม
ตักออกมาเลย
นี่เริ่ม นี่เราก็จะใส่
ตักออกมาแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเราก็จะเทเลย
ตากค่ะตาก
ตาก
ตัก
ดีกว่า ตากดีกว่านะคะ มันง่ายมาก
เอาต้นมาดูซิว่า ใส่ยังไงใส่ได้ไหมต้นอันโน้นอันใหญ่
อันนี้นะคะเล็กมาก นี่ได้มาสองต้นนะคะเล็ก เห็นไหม นี่เราก็จะเริ่มใส่ กากมะพร้าวก่อน ใส่ ให้เต็มเลย ใส่ให้เยอะเลยนะคะ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป เก็บของที่ร่วงด้วย เก็บของที่ร่วงก่อน นี่ก็ได้แล้ว เหลืออีกเล่ม
ได้หรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
แล้วก็มีอีก หนึ่งกระถาง นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่ นี่มีสามกระถาง
ได้หรือยังคะ
อืม
โอเค
เฮ้ แล้วปักต้นนี้ใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
นายก ทุนเลย แล้วก็ถมดิน ถมเข้า เร็วเร็วเร็ว ใส่เลย เดี๋ยวค่อยกวาดลงก็ได้ เฮ้ เจ็บนะ มันก็จะมีหนามด้วย
เอานี่มาถือกรองมา ไม่ทัน เอาฟาติมะเอาถือกล้องเอา
นี่นะคะ นี่มันก็จะมี
แตกหน่อไปสองต้นแล้วนะ
ต้นใหญ่สามต้น
เล่มังเลยท้ายเลย
เอามากะเทใส่ในนี้หรอกไอ้นะ
เดี๋ยว เรามาดูตอนเสร็จเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ด้านนี้ มา เอาไป